สวัสดีครับพบกับช่องบักหล่าโอบบุญนะครับผม บักหล่าโอบบุญงอแงอยากได้ดอกกุหลาบนะครับผมแม่แม่ โอ้ยหอมมากงอแงอยากได้ดอกกุหลาบนะครับผมโอ้อยากได้ดอกกุหลาบเลยลูก วันวาเลนไทน์โอ้ยอยากได้ดอกกุหลาบทำไงก่อน จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บ จุ๊บก่อนจุ๊บแก้มก่อนจุ๊บแก้มก่อนทำไง อืมจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บ ยู อ่ะจุ๊บอีกจุ๊บอีกจุ๊บอีกจุ๊บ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  โอ้ อ่ะจุ๊บอีกสามครั้งสามครั้ง จุ๊บอีกแล้ว แล้วโอ้ยอยากได้ดอกกุหลาบโอ้ยวันวาเลนไทน์ อยากได้ดอกกุหลาบโอ้ยนอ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 
และชุดโคตรสีเข้ากับดอกกุหลาบอะ
โอ้โห มาเร็ว มาเร็วโอ้อะไรอยากได้ดอกกุหลาบบ่ โอ้ยอยากได้ดอกกุหลาบไอ้จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บแก้มก่อนจุ๊บแก้มพอก่อนจุ๊บจุ๊บจุ๊บตรงไหนจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บ จุ๊บนี่อ่ะจุ๊บนี่ก่อนอ่ะจุ๊บจุ๊บแก้มก่อนจุ๊บจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บ จุ๊บแก้มทำไงจุ๊บเออจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บ จุ๊บแก้มก่อนโอ้ยนี่แก้มอยู่ตรงนี้แก้มอยู่ตรงนี้แก้มแก้มอืมอืมอืมอ่ะจุ๊บแก้มก่อนจุ๊บแก้มก่อน จุ๊บแก้มก่อนแล้ว อ่ะจุ๊บแก้มก่อนแล้วโอ้ อะไรอยากได้ดอกกุหลาบตัวนี้แหม ว้ายอ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บทำไงจุ๊บจุ๊บจุ๊บไง จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บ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  โอ้อ้าวดอกกุหลาบดอกนี้ โอ้ให้โอบเลยเอาโอบเอาโอบเอาเอาย่านดอกกุหลาบมานี่ เออเอาอยากได้เอา อ้ำอ้ำมาโอ้ยอยากได้ดอกกุหลาบยกขาโอ้เหยียบแล้ว <laughs> โอ้เหยียบเลยดอกกุหลาบตกลงอยากได้ดอกกุหลาบหรืออยากได้ยังนี่ <laughs> โอ้ยหักโป๊ะเลยดอกกุหลาบคอย รักพังสลาย เพื่อนลูกชายลูกชาย
แล้วกินดอกกุหลาบ
โอ้ดอกกุหลาบแดงโปรยเต็มพื้นเลยนะครับผม วันวาเลนไทน์นะครับผมอยากได้ดอกกุหลาบครับบักลาอบบุญครับผม เออ มีความสุขมาก happy มากนะกินไปแล้วดอกกุหลาบนะครับผม
นั่นกิน
<laughs> โอ้ได้แล้วกินเลยดอกกุหลาบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย